ข่าวดี นายกสั่งการเคาะแจกเงินเยียวยาโควิดรอบที่ 3 ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะนายอนุชาบุรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดเผยนะคะว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้ประชุมกับคณะที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจ เพื่อหารือเรื่องมาตรการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ในรอบที่ 3 ซึ่งในที่ประชุมได้พิจารณาถึงความคืบหน้าของมาตรการต่างๆ ที่ดำเนินการไปก่อนหน้านี้ ทั้งมาตรการด้านการเงินช่วยเหลือลูกหนี้ มาตรการด้านภาษี ทั้งการลดภาษี และการขยายกำหนดเวลาต่างๆ อีกทั้งมาตรการด้านการคลังผ่านโครงการเยียวยาจากพรก.กู้เงิน ทั้งโครงการที่ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว เช่น โครงการคนละครึ่งระยะที่ 1-2 โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และโครงการที่ยังดำเนินการอยู่ เช่น โครงการเราชนะ การระบาดของโรคโควิด -19 ในรอบล่าสุดนี้ ได้กระจายไปทั่วประเทศ และมีผลกระทบในวงกว้างกว่ารอบที่ผ่านมา จึงมีความจำเป็นที่จะต้องพิจารณามาตรการที่เหมาะสมเพิ่มเติม เพื่อดูแลและเยียวยาประชาชนอย่างเร่งด่วน โดยจะพิจารณามาตรการที่ทำได้ทันที เช่น มาตรการด้านการเงิน มาตรการด้านสินเชื่อ มาตรการพักชำระหนี้ รวมถึงมาตรการลดค่าใช้จ่ายของประชาชน มาตรการการรักษาระดับการบริโภคภายในประเทศ นายอนุชายังกล่าวอีกนะคะว่า นายกรัฐมนตรีได้สั่งในที่ประชุมว่า มาตรการอะไรที่ดำเนินการได้ทันที ขอให้หน่วยงานต้นสังกัดนำเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี เพื่อพิจารณาในครั้งหน้าที่จะมีการประชุมในวันพรุ่งนี้ก็คือวันพุธที่ 5 พฤษภาคม 2564 นี้ได้เลย ซึ่งนายกรัฐมนตรีจะแถลงมาตรการทั้งหมดภายหลังจากการประชุมครม.นายอนุชากล่าวนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ